สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาเนาะ พร้อมกับเมนูเด็ดๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องแหมแล้วนะเจ้า วันนี้เฮาจะมาเยียะข้าวต้มหมูทรงเครื่องนะเจ้า มาดูวัตถุดิบหลักเฮาเลยนะเจ้า อันนี้เนาะก็จะเป็นหมูบดนะเจ้า อันนี้มีกุ้งกับปลาหมึกแจ่น้ำล้างทำความสะอาดเนาะ อันนี้จะเป็นสามเกลอนะเจ้า รากผักชี เห็ดหอมนะเจ้า แล้วก็จะมีข้าว วันนี้เฮาเอาข้าวไปหุงไว้เรียบร้อยแล้วนะเจ้าเนาะ อันนี้จะเป็นผักตี้เฮาจะใส่นะเจ้า ก็จะมีผักขึ้นฉ่าย ผักป้อม ต้นหอม ส่วนขิงนี่เอามาใส่ทีหลังนะเจ้า ในถ้วย ใผจะกิ๋นก็ใส่ ใผบ่กิ๋นก็บ่ต้องใส่นะเจ้าเนาะ ป่ะ เฮาไปดูวิธีก๋านทำกั๋นเลยนะเจ้า เนี่ยเจ้า ใส่น้ำมันลงไปหน้อยนึ่งเนาะ หื้อน้ำมันมันเดือด แล้วก็เอาสามเกลอเข้าไปผัดเลยเจ้า ผัดหื้อมันหอมๆเลยเนาะ หลังจากนั้นใส่หมูบดของเฮาลงไปเลย อืม กลิ่นสามเกลอนี่ หอมดีขนาดแต๊เจ้า หลังจากนั้นใส่กุ้ง ใส่ปลาหมึก ใส่เห็ดหอม แล้วก็ฮากผักป้อมลงไปเลยนะเจ้า ใส่ลงไปผัดพร้อมกั๋นเลย มาเจ้า ปรุงเครื่องกั๋นเลยเจ้ากำนี้ วันนี้เฮาจะใจ๊ซุปสำเร็จนะเจ้าเนาะ ใส่ผงวิเศษลงไป ใส่รสดีลงไปเพิ่มแหมนะเจ้าเนาะ ซอสฝาเขียว เหยาะน้ำมันหอยลงไปสักหน้อยเนาะ พอเครื่องของเฮาสุกแล้วเนาะ เฮาก็จะเติม นี่นะ เติมน้ำเข้าไปเลยเจ้ากำนี้ มาเจ้า เฮามาดูกั๋นเลยกำนี้ พอเต๊อะ น้ำเดือดเหมาะขนาดเลยเจ้า เฮาก็จะใส่ข้าวของเฮาลงไปเลยกำนี้ เฮาหุงข้าวไว้ก่อนนี่นะเจ้า เวลาเยียะข้าวต้มนี่เนาะ มันก็ประหยัดเวลาดีเนาะ ใจ๊เวลากำเดียวนะเจ้า ต้องใส่ข้าวนักเติเนอร์เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ตึงจะอืดขึ้นมานะเจ้าเนาะข้าวต้มนี่นะ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้แหมสักกำนะเจ้าเนาะ มาเจ้ากันนี่สุกเรียบร้อยแล้วนะเจ้าเราก็จะใส่ พริกไทยเนาะลงไป หลังจากนั้นใส่ ผักลงไปเลยเจ้าผักขึ้นฉ่าย ผักป้อมต้นหอมเนาะเดี๋ยวเราเอาไว้ใส่ตั้งนอกตัว นี่เจ้าแค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้าปิดแก๊สเลยเจ้า มาเจ้ากันนี่ ตักใส่ถ้วยเหมาะๆเลย ใส่น้ำซุปให้หน่อย นะเราก็จะใส่ หอมเจียวเนาะลงไปเนาะ ผักป้อมต้นหอมหาหน่อย ขึ้นช่ายหาหน่อย แล้วก็ขิงเนาะเจ้าเนาะใส่ไปตุ๋ย อ่าใส่พริกไทยโรยลงไปแหมหน่อย นี่นะเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้าสำหรับเมนูข้าวต้มหมูทรงเครื่องของเฮาวันนี้นะเจ้าเนาะหอมขนาดเจ้านี่อากาศออกเย็นๆนะเจ้ากินข้าวต้มนี่มันตึงเปิงแต่นะเจ้าสำหรับวันนี้นะเจ้าเพจอาหารเหนือบ้านเฮาลาไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้า